ผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของปลายทางคนโกงกันบ้างดีกว่าจำคดีผู้กำกับโจ้ได้ไหมต้องจำกันได้แหละคดีดังนะครับมันมีประเด็นนะที่ปปช.มีมติให้ยึดทรัพย์มูลค่ากว่า
ค่ะ โอ้จำได้ ใช่
1,000 ล้านและอีกประเด็นหนึ่งตอนสมัยที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นตำรวจอยู่
ค่ะ
ไปหาช่องโหว่ช่องว่างของกฎระเบียบของกฎหมายในการไปประมูลรถหรูหนีภาษี
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้นะฮะปปช.ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นที่มาของทรัพย์สินจำนวนมหาศาลแต่ปลายทางคนโกงจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน The Last Station นะครับ
ทรัพย์สินจำนวน 32 รายการ มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท ที่ประกอบด้วยเงินฝากธนาคาร บ้าน ที่ดิน รถยนต์หรู ของพันตำรวจเอกทิติสัน อุทนผล หรือผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ซึ่งคณะอนุกรรมการไต่สวนปปช.มีมติให้ยึดไว้ตรวจสอบนั้น เป็นประเด็นสำคัญที่ปปช.สรุปส่งสำนวนไปยังอัยการสูงสุด เพื่อส่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อพิสูจน์ว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่มีมาจากการกระทำทุจริตในหน้าที่หรือไม่ เบื้องต้นอนุกรรมการไต่สวนพบว่ารายการทรัพย์สินที่ได้มาไม่สัมพันธ์กับรายได้ เกินกว่าฐานะหรือเกินกว่ารายได้จากราชการที่พึงมี และตั้งข้อสังเกตว่าอาจมาจากเงินสินบนนำจับจากกรมศุลกากร กรณีการจับรถยนต์หรูที่ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านมายังประเทศไทย ซึ่งผู้กำกับโจ้มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติหน้าที่ เพราะมีข้อมูลการจับกุมรถยนต์หรูจำนวนมาก ในช่วงที่ผู้กำกับโจ้ดำรงตำแหน่งในพื้นที่ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบอกว่า ข้อเท็จจริงมีมูลว่าทำไมจึงมีการไปจับรถหรูได้กว่า 400 คันในหลายคดี แล้วจับเสร็จก็นำส่งกรมศุลกากร จากนั้นกรมศุลกากรนำออกมาประมูลขาย จึงต้องไปต่อยอดว่าเป็นการดำเนินคดีโดยชอบหรือไม่ หรือมีการวางแผนร่วมกันทำเป็นขบวนการในการนำเข้ารถหรูแล้วจับกลุ่มเพื่อหวังผลจากเงินเปอร์เซ็นต์หรือเงินสินบนรางวัลนำจับ คดีนี้แม้จะยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาและตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินว่า เกี่ยวพันกับพฤติกรรมแห่งการจับกุมรถหรูลักลอบนำเข้าหรือไม่ แต่เป็นกรณีศึกษาสำคัญของการทุจริต ซึ่งแสวงหาผลประโยชน์จากช่องว่างของกฎระเบียบภาครัฐ ที่เปิดโอกาสตั้งแต่ขั้นตอนเงินสินบนนำจับ การให้ประมูลรถที่ถูกจับ เพราะทุกขั้นตอนเป็นช่องโหว่ให้มีการทุจริตได้ทั้งสิ้น การสืบสวนยังสะท้อนให้เห็นถึงข้อมูลและความเชื่อมโยงของขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่บ่งบอกถึงการวางแผนมาเป็นอย่างดี จนสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและเป็นที่มาของการใช้ชีวิตที่หรูหราการสะสมทรัพย์สินจำนวนมากทั้งเงินสดเงินฝากในบัญชีธนาคารบ้านที่ดินรถหรูก่อนจะเดินทางถึงจุดที่ถูกตรวจสอบจุดที่กำลังจะเดินทางไปสู่สถานีสุดท้ายปลายทางคนโกงที่มีโทษไล่ออกจากราชการติดคุกและยึดทรัพย์รออยู่ สนับสนุนโดย กองทุนปปช.